ครับ วันนี้เราก็มาดูพระดีที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นพระของหลวงพ่อมณฑลนะครับ วัดพุทธมณฑลอรัญญิกาวาสนะครับ นี่ครับ พระรุ่นนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นพระลอยตัวนะครับ เป็นพระรูปหล่อนะครับลอยตัว เนี่ยครับเราจะเห็นพิมพ์ทรงพระนะครับ ว่ามี พุทธศิลป์ที่วิจิตรงดงามมากนะครับ เนี่ยดู ความ งามในการทำพิมพ์เนี่ยสวยงามมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ เนี่ยครับด้านข้างเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ เนี่ยครับ อ่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใต้ฐานนะครับ มีการจานนะครับสำหรับรุ่นนี้ เกือบทุกเกือบทุก เกือบทุกองค์นะครับหลวงพ่อจะจานไว้ด้านใต้ฐานนะครับ นี่ครับ จำมือลายรอยลายมือจานนี้มันแม่นนะครับ เนี่ยครับลายมือนะครับ แล้วก็มีโค้ดนะครับ ตอกอยู่หนึ่งตัวนะครับสำหรับโค้ดเนี่ยอยู่ใต้ฐานนะครับเนี่ยครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับ โค้ดเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยครับดูจำลายมือก็ได้ครับจำโค้ดก็ดีนะครับจำพิมพ์ก็ดียิ่งดีนะครับ ถ้าจำได้เนี่ย นี่ครับพุทธศิลป์งดงามมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ เนี่ยครับด้านข้างเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าหันข้างเนี่ยบัวจะเป็นเม็ดเลยนะครับ เนี่ยครับเม็ดบัวเนี่ยความคมชัด ของพิมพ์ทรงเนี่ยสำคัญนะครับ แล้วก็จำพิมพ์ให้มันแม่นนะครับ อันดับแรก เรามาเนี่ยเราหยิบพระขึ้นมาเนี่ยเราอย่าเพิ่งส่องนะครับ ให้ดูพิมพ์อะไรให้แม่นๆกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย เอียงดูเนี่ยตะแคงดูเนี่ยจะเห็นนะครับว่าโค้ดนี่เป็นโค้ดตอกนะครับ ไม่ใช่โค้ดล่อนะ เนี่ยโค้ดต้องเป็นโค้ดตอกนะครับสำหรับโค้ดพระเทเนี่ย เนี่ยครับ สำหรับพิมพ์ทรงก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยจำให้แม่นๆนะพิมพ์ทรงสำคัญนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มดู หน้าดูตานะครับ ให้ชัดๆนะครับ ว่าหน้าตาพระเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หน้าตาของ พระรุ่นนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ หน้าอย่างนี้นะครับ จำให้แม่นๆนะครับ หน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ความลึกของดวงตาของท่านเนี่ย คมชัดนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ คมชัดนะครับ เม็ดพระศกเนี่ย เป็นเม็ดๆนะครับ เห็นไหม ขึ้นเป็นเม็ดๆคมชัดเลยนะครับ ไม่มีการตื้นเบลอนะครับสำหรับพระ พระรอก็ ดูให้มันตึงๆนะครับ เพราะ นี่ไม่ใช่ล่อเก่านะครับ เป็นล่อยุคเริ่มใหม่นะครับ พระก็ต้องมีความตึงความคมนะครับ ถ้าล่อเก่านี้อาจจะล่อไม่ดีได้นะครับ แต่ถ้าพระล่อแบบยุคใหม่เนี่ยก็ต้องคมชัดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ว่ามีความคม ชัดลึกมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี่ครับ นี่คมชัดนะครับทุกสัดส่วน เม็ดบัวเนี่ยคมชัดนะครับ คราบร่องเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะมีคราบของ เบ้านะครับที่เขาเอาไว้ล่อเนี่ยแล้วก็ทุบออกมาเนี่ยเห็นไหม มันจะมีคราบสีขาวๆเกาะอยู่นะครับ นี่ครับความคมชัด นี่ครับดูให้มีความคมชัดนะครับ ย้ายย้ายเลี้ยย้ายแบนนะครับให้คมๆนะครับให้มีมิติอ่ะดูพระที่ต้องดูความมีมิตินะครับ ของเก๋อาจจะทอดได้ติดได้นะครับแต่ว่าความมีมิติความเป็นธรรมชาติเนี่ยทำยากนะครับ เห็นไหมว่านะโลหะเนี่ย ล่อครั้งเดียวกันเนี่ย โลหะย่อมขายกันนะครับเนี่ย ความลึกของร่องแขนเห็นไหม เนี่ยครับ วันวันเนี้ยร่องแขนเนี่ยลึกลงไปเลยใช่ไหมครับ ความลึก เนี่ยครับ มือเนี่ยเห็นไหมความคมชัดเนี่ย ก็ต้องมีความคมชัดสุกสัดส่วนครับ ไม่มีความตื้นไม่มีความเบลอครับเนี่ยแล้วที่สำคัญนะ หน้าผาเนี่ยจำให้แม่นครับ นี่นะความลึกของดวงตาเนี่ยความคมชัดเนี่ย ต้องคมชัดมากนะครับไม่ตื้นเบลอเลย ตานี้เป็นเม็ดเลยครับ พระรอก็เหมือนกันนะครับใช้วิธีการดูเดียวกันหมดเลยครับแต่แค่เราต้องเคยเห็นของแท้นะครับผมก็จะเอาของแท้มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าของแท้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะถ้าเราไม่เห็นของแท้เนี่ยเราไม่รู้นะว่าความลึกความคมเนี่ย มันต้องขนาดไหนนะครับนี่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมเม็ดพระศกเนี่ย ก็ยังต้องมีความเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ของแท้นี่เป็นเม็ดๆเลยไหม นี่ครับเป็นเม็ดๆเลยนะ คมชัดนะ ไม่มีตื้นเบอร์นะครับ เนี่ยคมชัดทุกสัดส่วนนะครับต้องพระรุ่นเนี่ย นี่ครับมีความตึงความคมชัดนะครับ ไม่มีการตื้นไม่มีการเบลอนะไม่มีการล้มนะ ดูให้คมๆไว้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยจำโลหะจำวรรณะของสีผิวเนี่ยให้มันแม่นเราก็ได้เปรียบเลยครับเห็นไหมการวางยันของท่านเนี่ย การวางยันสวยงามนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดๆเลยนะ ผิวเนี่ยจำวรรณะสีผิวให้ดีๆนะครับ ของของเก๋ของเราเรียนแบบเนี่ย อาจจะทำพิมพ์ได้นะครับแต่สีผิวเนี่ยมันพระมันได้อายุต่างกันเนี่ย มันก็ สีผิวมันก็ต้องต่างกันนะครับความคมชัดของเม็ดบัว เห็นไหมครับว่าเม็ดเนี่ยมันเป็นเม็ดเลยนะครับ นี่แต่รุ่นสำคัญของพระรุ่นนี้ก็จำพิมพ์นะครับ จำพิมพ์พิมพ์พิมพ์พระให้แม่นๆไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาจบที่โค้ดนะครับ แล้วก็รอยจานนะครับ ด้านใต้ของฐานพระเนี่ย จะมีปรากฏโค้ดกับรอยจานอยู่นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่พิจารณาแท้เก๋ได้ง่ายที่สุดของพระรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม ว่าจะมีโค้ดก็มีรอยจานอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยจำให้แม่นๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยว ส่องโค้ดกันนะครับ เห็นไหมครับว่าโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดตอกนะ อยู่ข้างใต้ฐานเนี่ยเป็นโค้ดตอกนะครับ ไม่ชัดนะครับ ปรับให้สักนิดนึง ให้ชัดๆนะครับ เนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่ามีรอยจานกับโค้ดนะเดี๋ยวจะส่องโค้ดให้ดูนะ นี่นะครับจำไว้นะครับตัวนี้นะครับโค้ด นี่นะครับตัวนี้นะครับโค้ดรุ่นนี้ นี่ครับเป็นโค้ดนี้นะครับ ให้ดูว่าเป็นโค้ดตอกนะครับเนี่ยเห็นไหมความลึกเป็นสั่นคมขึ้นมาเนี่ย พอตอกลงไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นสั่นนะครับมันจะไม่มนๆนะครับสำหรับโค้ดล่อเนี่ยมันจะมนๆนะครับ เราดูโค้ดเนี่ยเราดูอย่างเงี้ยครับดูให้เป็นโค้ดตอกนะครับเราจำ ลักษณะของโค้ดให้มันแม่นนะครับ เห็นไหม รอยจานนี่เป็นเอกลักษณ์นะครับรุ่นนี้มีจานนะ เนี่ยครับรอยจาน จานแม่นๆเหมือนกันนะได้เหมือนกันนะ เนี่ยจานก็เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยครับมีจานใต้ฐานเนี่ย เนี่ยความเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยกดหนักมากเลยครับเนี่ยเห็นไหมเส้นนี่คมชัดเลยครับเส้นรอยจานเนี่ย เห็นไหม คมชัดนะครับไม่ตื้นเบอร์นะครับ รอยจานเนี่ยดูจานเนี่ยคมชัดมากเลยครับ นี่ครับจานคมชัดนะครับ ไม่ตื้นไม่มีการตื้นเบอร์ครับสำหรับรอยจานก็เหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับจำให้แม่นๆเลยนะครับรอยจานโค้ดนั่นเป็นโค้ดตอกนะครับ นี่เห็นไหมความลึกของโค้ดเนี่ยเห็นไหม คมชัดนะครับไม่ตื้นเบอร์นะเห็นไหมจานเนี่ย อักขระเนี่ย ส่วนใหญ่จะจานตัวเดียวกันหมดนะครับ แต่ก็ลายมือนี้ก็จำให้แม่นๆนะครับลายมือลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ ลายมือลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ โค้ดนี่ก็ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเราส่องดูทางนี้จะรู้เลยนะว่าเป็นโค้ดตอก เพราะมีสั่นขึ้นคมๆนะครับ เนี่ยมีสั่นขึ้นขึ้นเป็นสั่นนะตั้งเป็นร่องเลยนะตอกลงไปนะ เนี่ยครับ นี่นะ เม็ดพระศกนี่คมชัดเห็นไหม เราดูจากทางด้านนี้เราจะเห็นความคม ความมีมิติขององค์พระนะครับ ว่าพระเนี่ยมีมิติมากนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวยันเนี่ยคมชัดนะครับ เนี่ยครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ดูประมาณนี้นะครับให้ดูโค้ดนะครับใต้ฐานเนี่ยครับมีโค้ดนะ เนี่ยให้ดูเป็นโค้ดตอกนะครับมีรอยจานนะรุ่นนี้ เนี่ยครับ สำหรับพระรุ่นนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นพระดีที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ไว้เราก็มาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่ๆช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาเจอกันอีกนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับขอให้ได้เช่าพระแท้กันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ